เจ้าชู้ take care หรือรักเดียวแต่ไม่แสดงออก
รักเดียวแต่ไม่แสดงออก
แล้วเดี๋ยวไม่แสดงออก
เดียวใจเดียวเป็นสิ่งที่ดีเขาไม่แสดงออกเดี๋ยวเราแสดงออกเอง จัดการให้
อบอุ่นหรือเซ็กซี่
อบอุ่น
เซ็กซี่
<laughs> ผมรู้สึกว่าอบอุ่นมัน last long
เซ็กซี่ก็ last long ได้เซ็กซี่มันมีทั้งเซ็กซี่ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในแต่เซ็กซี่จากข้างในคือบางทีก็จะมีจังหวะที่ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย
งอนเก่งหรือง้อเก่ง
โอ้ ง้อเก่งสิ
โอเค
เอางอนเก่งไหมล่ะ
<laughs> เอาง้อเก่งดีกว่า
เอาง้อเก่งครับ
ตรินธันวาหรือคินพอร์ช
<laughs> โ
โอ้โหเลือกยาก
บชอบเจนธันวา
กินพอสแล้วกันครับ
ฝากติดตามในโปรเจกต์
Mirror 50 ในปีนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ
ครับ